โอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นรอยัลพาดินกับอุลตร้าแมนไทกะนะครับผมมาเริ่มกันเลยไปยิงโฉบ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 ผมชนะครับผมได้เชื่ออะไรนะแวนการ์ดผมไกด์นะครับผมเอาแต่ดิเฮ้ยไม่แต่วะเออ turn จัว ผ่าน turn ไม่มีเกียรติหนึ่งครับผมไม่อยากให้ดูมือ
บวก 4,000
เฮ้ย โอ้4,000
12,000
จั่วด้วย
12,000
ไม่ป้องกันไม่ป้องกันเช็คมา
เช็ค
เช็คโอ้โห โอ้โหปัตเตอร์เบไปแล้วว่ะ มันจัว อ่ะต้องทำแล้วล่ะครับผมเจียซิฮะ เชิญดูได้เลย
โอ้ยตัวเจ๋งมันมาแล้วอยู่ในมือแล้วเว้ย กูตายแน่
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูมือหน่อย มือของผมนะครับผมเอาให้สะอาดให้สะอาดเอบอง เฮ้ยเอาลงมาหน่อยเอาลงมาหน่อยเออนี่มือของผมนะครับผม นี่มือของผมเองนะฮะ อ่ะพอ
มันไม่โฟกัสเมื่อกี้
โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นหรอก ทิ้ง2ใบนะครับผมออกจากสนามนะครับผมทิ้งลง drop กันนะเพราะว่าผมไม่มีดี drop แล้ว เอาตัวอะไรทิ้งออกดีวะ
จังหวะ
ทิ้งฮิวแล้วกันอ่ะทิ้งฮิว มา ไลท์เป็นวิงเกานะผมจัว ตี 8,000
ไม่ป้องกัน
เช็คเดอะไดทิกเกอร์เช็คไม่มี trigger นะครับผมเป็นอัลเฟรดนะครับผม
โอ้
โอ้ตัวหลักไปแล้ว เชิญนะผมเชิญนะ
โอ้ no โอ้ no
โอ้ no no
โอ้ no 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 no
โอ้ no
อ๋อ
โอ้ no โอ้ no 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 no
คอ คอ
เฮ้ยอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบเดี๋ยวตีออกนะเดี๋ยวตีออกนะบอกก่อนเดี๋ยวตีออกนะเดี๋ยวตีออกนะรีบอ่ะเดี๋ยวตีออกนะ
รู้แล้ว
เมื่อลงสนามโซบัส2จากนั้นได้บวก 6,000 แล้วได้จั่ว
ทุเรศไม่เอาดีกว่า
ไม่ใช้ skill นะแต่มันยิงแค่
ไม่ใช่
5,000 เองนะ
ไอตัวเนี้ย
ไอตัวนู่นอ่ะ
ช่างมัน เดี๋ยวค่อยเอาออก
ไม่ป้องกัน
14เช็ค
โอ้โห พี่โอ้โห
ชี้แวนพลังนี่
อะไรวะ โอเคเยี่ยมพลังข้างนะเช็ค1ไม่มี trigger เช็ค2ไม่มี trigger โอ้โหแย่แล้วแย่แล้วเอาขึ้นไป ยังไงยัง
27
ฮะ
27
ปล่อยเช็ค critical trigger โอ้โหน่าจะได้คิวหน่อยนะ แอนดอโอ้โห เดาได้ใช่ไหมเป็นตัวอะไร เดาได้ไหมมันเป็นตัวอะไรมันมาแล้วครับ Ability Blast Blaster เออ
ขอบคุณ
ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่ ข้อ Rendering Angel skill Rendering Angel บอกว่าคุณสามารถ call เกรด2ได้ถ้า call พลังบวก 5,000 จากนั้น skill ของ BD บอกว่าถ้า call เคได้ก็ call แต่ว่าผม call ไม่ได้ครับผม <laughs> เอ้ยแม่ call ดีกว่าพอแล้วเอาเป็น call มาเกาดีกว่าพลังบวก 5,000 แค่นั้นแหละ ง่ายดี ตี10เฮ้ยไม่ต้องการหรอก อะไรวะไม่ต้องการหรอก
29
เอ้ยให้ดูให้ดู
29
โอ้โหไกลเกินเช็คหนึ่งโอ้ไม่เข้าเลย เฮ้ยอย่าเพิ่ง
อะไร
ตี 20,000
ไม่ป้อง
โอ้โหไม่กาโคตรง่ายอ่ะ
คิดว่า
โอ้กู4ดาวแล้วแม่ง2ดาวแม่งอ่ะโอ้อุลตร้าแมนโกเกินโดว่าแล้วถึงชนะมาได้เนี่ยนางเงือกเนี่ยโอ้
คลอ อะไรนะ
ไลท์
เออ
ไทกะไทสโตเรียมสแลช สกิลโอ้ยโปรเทคก่อนดิโปรเทคก่อน พูดสวยสวยสวย
ไม่สวย
สวยใครว่าน้องไม่สวย
เออ อันนี้ใช่ไหมคาตบานหนึ่ง
คอร์บัสหนึ่งโซบัสหนึ่งอันนี้ทำได้ตลอดทุก turn นะ
โซบานหนึ่ง
ทำได้ทุก turn แต่ว่า turn ละครั้ง
อ่าฮะ
ค้นหาอาร์ตที่ชื่ออุลตร้าแมนหนึ่งใบ ดูในบนมือด้วยว่ามีตัวไหนบ้างว่ามีไทกะหรือเปล่าว่ามีทาทัสหรือเปล่า
คลอ
มันเสร็จไม่ได้เว้ยถ้าต้องมี3ตัวก่อนนะขอสับด้วยดิ
ยา
สับด้วย
คลอ อันนี้บวก3,000ใช่ปะไอ้บวกหมื่นเนาะ
บวกหมื่นถ้ามี3ตัวถ้ามีตัวนี้กับตัวนี้บวกหมื่นบวกหมื่น
โอเค อ๋อไอ้นี่ดีกว่าแล้วกัน17,000
อะไรนะ
17,000
โอ้โหกู17,000ใช่ไหม17,000ได้ไงนี่บูทสี่บูทอีก4,000
4,000เหรอ
เออ
12แล้วก็อีก9ก็เป็น21
มันตีได้ผมจำได้ว่ามันตี23นะ มัน14บูท6,000เป็น14
14กับอีก19 23
14 9
14 9กับ23ไง
14 19เป็น23กูละงงเลยอ่ะ30,000
อันนี้บวก15,000บวกคี
ไม่ป้องกัน
อันนี้บวก15,000บวกคีใช่ไหม
ใช่
27แล้วก็
ฮะเดี๋ยวเท่าไหร่นะเดี๋ยวกัน
เดี๋ยว 27แล้วก็ 5,000
เอาใหม่อันนี้ค่ะ
อันนี้23ไง
intercept 25
ดีรันนะทุกคน
rerun ก่อน rerun
ไอ้มันนี่มันทุเรศ
เรียน rerun ขอโทษขอโทษขอโทษ
27กับอีก5ก็เป็น32 2คิ
เอามา35ทิกหนึ่ง
one
อุ้ยอย่า
and two โอ้ย
โอเค อุ้ยสวยสวยสวยกูไม่ตายละไม่ตายละโอเคไม่รอดแล้วรอดแล้ว
19 เต้
แดนดอ อย่านะโอเคอุ้ยเอาไงดิ ไลท์อัลเฟดเออรี่อิม a จินารีกิฟฟอร์ด ฟอร์ดแวนไว้ก่อนเลยจากนั้นสกิลของอัลเฟดเออรี่เขาจะบัสหนึ่ง
ว้าว ว้าว
เอาบัสเตอร์เบลมาจากโซ
ว้าว
จากนั้นจั่วบัสเตอร์เบลบวก10,000จากนั้นสกิลของบัสเตอร์เบดกูไม่ลืมหรอกไอ้ห่า ตัวอันตรายเอาออกไปมึงอะ
เฮ้ย
คอบีเบียสกิลไม่ดีบอกว่าถ้าสามารถคอเคได้ให้คอถ้าคอจั่ว มาเบียกาศเต็มสนาม สงสารน้องอ่ะน้องไปแล้วอ่ะน้องไปแล้ว ตี24 24ชนแมน24ชนแมน
อันนี้เหรอ ไม่ป้องกัน
ตี23มาดิมามาดิมาเอาไงวะเอาไงวะมาดิวะ เอาไงเอาไง เฮ้ยเห็นบนมือด้วยเห็นบนมือด้วย
37
อ่ะ37เนาะ2ได้ เช็ค1 critical trigger พลังอัลเฟดคีให้บลัสเตอร์เบลด ถ้าได้อีกทีจะเข้านะเช็คโอ้โอเคดีแล้วหายไม่เข้าไม่เข้านะทุกคน ตี25 2คี ปล่อยดิปล่อยดิ ปล่อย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  ปล่อยปล่อยปล่อยดิปล่อยปล่อย
ปล่อย
2 คี5 แดมเท่ากันละ โอเค กูจะตายเมื่อไหร่เดี๋ยวนี้
คลอ
ไหล สกิลนี้เขาจะบาสหนึ่งเมื่อลงสนามเขาจะบาสหนึ่งต้องทำเลย เขาจะบาสหนึ่งสูบาสหนึ่ง เสิร์ชการ์ดอุลตร้าแมนหนึ่งใบแล้วก็คอ โอ้โหชิบหาย เจอกับอุลตร้าแมนนี่ไม่ได้นะต้องเดี๋ยวต้องไปจัดเด็กใหม่เลยเจอกับอุลตร้าแมนนี่ไม่ได้แล้ว เฮ้ยไม่คอยใจอ้วนเหรอไม่คอยอ้วนเหรอ <laughs> ผมเรียกไอ้ไททัสว่าไอ้อ้วนนะครับผมเพราะว่ามันอ้วนดีอะมันรูปร่างใหญ่อะ <laughs> เอาสลีปบาดมือ
คลอ
นะครับผมสลีปเท่ไหมสลีปบัสเตอร์เบลดนะครับผมใครไม่มีก็ไปซื้อด้วยนะครับผมอุดหนุนครับผมอุดหนุนเขา ก็เท่อะเนี่ยลายแวนการ์ดได้เห็นไหมเขาเขียนดูแวนการ์ดเนี่ย
23
อะ
ตีข้างนี้
เฮ้ย พูดเล่นไปนะ
23ตีข้างนี้
ปล่อย อย่าให้กูรอดไปถึง
อันนี้บวกหมื่นเหรอ
turn ต่อไปเลย บวกหมื่นบวกคิ
22กับอีก14
36
36 2คิ
38 คิดหนึ่ง
1
ทิกหนึ่งทิกหนึ่ง
2
พลังให้ไหน
พลังให้นี่
เอาไม่เข้านะ
เออให้แวนก็ได้
โอเค อะให้แมนเหรอเฮ้ยเดี๋ยวกูตายนะ เฮ้ยยังไงให้ไหนให้ไหน
ให้นี่ดีกว่าวะกลัว
โอเคทำดีแล้วครับทำดี
อันนี้บวกหมื่น
มา ไม่ป้องกันนะผม
19กับอีก14 36
ได้เช็คคีย์ให้ตายนะครับผม
32
จงมาใส่คนเดียวของข้าฮิวทริกเกอร์เฮ้ออันเล่นนะผมโอ้ยโอเค เอ๊ะแพ้แล้วเอ๊ะจนเนี่ยที่นี่จะได้แก่ เฮ้ยโอเคเดี๋ยวตัดไปตาต่อไปครับผม มาผมตาที่สองแล้วนะครับผมกับรอยัลกับอุลตร้าแมนนะครับผมมาไปชุบได้ยิงชุบชนะอีกแล้ว แล้วจัวมาคราวนี้ไม่แบบไม่เวอร์เหมือนอะไรแล้วมา ไรจัวเทิร์น อันนี้รอยัลจะเปิด ulti นะครับผมตอนนี้ เปิด ulti แบบ ulti เลยอะ จัวมาแล้วเกี่ยวกับ
20,000
ฮะไม่มา เฮ้ยขี้อีกแล้วโอ้แม่งโปอ่ะเช็คหนึ่งขี้เช็คสองฮิว ผมไม่มีฮิวอ่ะเอาอะไรวะไม่เจอขี้อีกแล้วอุ้ยน่าเบื่อว่ะอุ้ย ไลท์ เลเดอร์แอนเจอร์ ไป
มาก่อน
เช็คไม่เจออีกแล้วโอ้ย
ที่
ทำไมแม่งเจอนะไม่เจอวะ ปัดไปห้องไงวะ <laughs> ไม่โยนไปข้างนอกวะอย่า
คลอ อันนี้ได้เทิร์นเดียวนะ
ไลท์ไม่ใช่คอ
อันนี้ได้เทิร์นเดียวเนาะ
ตลอดเทิร์น
เหรอ
ไม่แต่ว่ามันเมื่อมันโจมตีไม่ใช่มันบูท
อ๋อ
อ่ะแล้วเมื่อกี้
17
<laughs> ไม่17ใช่ไหมเอากลับไปนะ25เหี้ย แอนด์โอ้โห
20,000
ไอ้
<laughs>
เฮ้ยเป็นไรวะขำทำไมวะเฮ้ยขำมาก เฮ้ยขำ เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวอย่าขำอย่าขำไลท์มูนะแต่เรียนเป็ด อิมเมจินารีกิฟ เฮ้ยกูขำทำไมวะกูขำทำไมวะ ไอ้โมนะแต่เรียนเป็ดตี
คันหูเลย เท่าไหร่
2-3
ไม่ป้องกัน
วินได้เช็ค เดี๋ยวกันเช็ค โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่เจอไอ้เหี้ยทุกอย่างเลยว่ะ กูท้อแล้วเนี่ยโมนาเนี่ยกูเล่นรอยัลดีไหมเนี่ย เลิกเล่นรอยัลดีไหมเนี่ย
คลอ คลอ
คอรอคอรอ
คลอ แล้วหานี่หนึ่งเออลืมคอตบาร์หนึ่ง
คาราบาหนึ่งโซบะหนึ่งนะครับผมไอ้
โซออกไปแล้ว
แม่งลืมนะครับผม
คลอ
คอรอ คอรอรอเลยสับดิ <laughs> อย่าทำอย่างนั้น เดี๋ยวสอนสับโอ้โหล่วงแล้ว โอ้ยไม่หยิบมันขึ้นมา
เห็นละไว้ใต้กล่อง
โอ้โห เป็นการมักง่ายมากครับผม
14กับอีก9 23
ฮะ
22
ฮะ
23
ป้องกัน15,000
เอ้ยโปรเทค
เฮ้ยเฮ้ยมาทำอย่างนี้ได้ไงอะเฮ้ยมาทำอย่างนี้ได้ไง
รีรันรีรัน
เรียนนะเรียนเหมือนตอนที่แล้วเหรอ เอีย เล่ที่หมายเลย
35 2 เค
Perfect Guard
1 2ไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้แต่มึงตี 2คิกไง
ตัวเลข 19ไป
เช็ค โอ้ยเอ้ยเนาะ ตดแม่งเลย ตะกี้ว่าผมเรียนเจนคอได้1ใบถ้าคอพลังบวก5,000ไม่มีสกิลเรียกเคเลยน้อยหายตี2 3
ฮะ
2 3
แวนเหรอ
เออแวน เฮ้ย ไง
42
อะ
42
สองได้นะ สองได้นะ เช็คหนึ่งไม่เจอ trigger เรียบร้อยแล้วกูเช็คสองฮิว trigger เย้ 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 ดีใจเกินขนาด <laughs> พลังข้างนะ 2 5 3 3
ไอป้องกัน
คาราบาโซบาส คาราบาส เสิร์ชอะไร เสิร์ชอีกแล้ว
หมดแล้ว
เอามันขึ้นมาดิเอามันขึ้นมาจะเอามันลงมาทำไมจะมันนอนทำไมล่ะใส่มันก่อนดี
หมดแล้ว
หมดอะไรวะ
หมด
หมดอะไรวะ
หมดตัวนั้น
เดี๋ยวก่อนนะกล้องสั่นนะกล้องสั่นเฮ้ยกล้องสั่นกล้องอย่าสั่น <laughs> กล้องสั่นอย่างนี้เลยอะ มา
9กับอีก14 22เหมือนเดิม
ไปแล้วกันเช็คโอ้โห บัตเตอร์เบลดทำไมนะ
32,000คิ
ฮะ
32,000 คิ
โอ้โห เบลิเวียป้องกันให้หน่อยเพอร์เฟกการ์ด
วัน
โอ้โห
คีนี่พลังนี่
โอ้ยเกือบแล้วกู ดีแล้วไม่แต่มันขี้เลยโปแล้วร้องโปแล้วบอกเลย
10 29 29แล้วก็อีก14
43ไง
43 2คิ
33 53เนี่ยอากาศมากกว่า10,000ได้ทำไมอ่ะ ไม่นอ ไม่นอ โอ้โห ไลท์มูนะไนเจอรี่อันเฟดเก็บไว้ก็เพื่อ ฟอร์ด เอาฟอร์ดข้างนี้ดีกว่า คอไปดีเบีย ผมคอเคไม่ได้ครับผมก็ไม่บวกแล้วไม่ได้จั่วครับผม สั้นนะ ตี10,000ตีข้างตีอันนี้
ฮะ
ตีข้าง10,000ขาด5,000แสดงว่ามีบนมืออีกแน่ตี
เท่าไหร่
23
แวนเหรอ
ปล่อยเลยไปเลยไปเลยไม่เจอหรอก2คีย์ไม่เจอหรอกดับเบิลคีย์ไม่เจอ อ้าวไม่เนี่ย
37
2ทิกนะ เช็ค เช็ค28กูตัวละลายเลยหา
เท่าไหร่นะ
28
ไม่ป้องกัน
โอ้โอ้
โอโน โอโน
โอ้ no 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 โอ้ no มีคนถ้าถามนะครับผมบอกอันเนี้ยถ้าถามว่าทำไมไม่เอาไว้ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าโต๊ะมีไม่พอนะครับผมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันลื่นลงมานะครับผมเห็นไหมเห็นไหมคือโต๊ะมันมีไม่พอนะครับผมสมมตินะถ้ามีคนถามนะแต่ก็ไม่มีคนถามหรอก เราเขาไม่อยากรู้หรอก เรื่องมันเศร้า
มันเป็นอะไรของมึง
สับด้วยไอ้ห่าแม่งไม่ใช่แบบเอามาแล้วเอาไว้ใต้กองอย่างเงี้ย
23
ที่ไหน
ตีแว่นนั่นแหละ ไม่มีอะไรให้นาเอาออก
กู ไม่มีอะไรให้น่าออกเลยเหรอตอนนี้ไม่น่าออกเหรอทำไมอ่ะ
มันยังไม่มีตัวไอ้นั้นถ้ามีตัวไอ้นั้นจะเอาไอ้นี่ออก
ป้องกัน โอ้
32,000 2 คิเท่าเดิม
อะ อันนี้เพิ่งไล่ทับใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเอานี่ออก
ไม่ป้องกันโอ้โหถ้าเจอคีย์กูจบไปอ่ะ
ฮิว
อยู่ได้อย่าเจอคีย์นะอย่าเจอคีย์นะอย่าเจอคีย์นะ
พลัง
เฮ้อยังดีเช็คโอ้โหไม่เจอขอเจอ trigger หน่อยขอเจอ trigger หน่อยขอเจอ trigger หน่อยดิดอ trigger เอากันหนึ่งใบแวนการ์ดบวกหมื่น
เท่าไหร่
2 3 4 3เลยนั่นนะ
29แล้วก็อีก14 43
4 3 3 3 43แล้วก็เอาอีกป้องกันเพิ่มไปอีกเฮ้ยเดี๋ยวกัน นี่ดีกว่านี่ก็อันนี้ก็คือ3 3 4 3ใช่ไหม
อ่ะ33
ก็อันนี้2 3 3 3แล้วก็4 3เอ้ย
อันนี้มัน 5,000
4 3 แล้วก็48ลืมไปโทษทีนึกว่าเกสองกาดหมื่น <laughs> จั่ว โอ้โหไม่มีบัตเตอร์เบดเลยอ่ะ เอาไงดีวะเนี่ยกูจะไลฟ์ตัวไหนดีวะเนี่ยเดี๋ยว ไลฟ์อัปเดตเออร์ลี่อิมาจินารีกิโฟ ว้าว ลงทุนนะแม่งลงทุนแม่งเลยดิไหมเอาคอลงทุน เอานะเอาข้างนี้แล้วกันนี่ ไลฟ์มันเท่าเทียมกันแล้วกัน มาต้องเอาบูนัสเป็นตัวเวนการ์ดส่วนตัวถึงจะแพ้กันเถอะ ตี20,000ข้าง การ15,000ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
15,000เหรอ
15,000อย่างนี้
ได้ ให้ก็ได้
ให้อะไร
ให้
ไม่ได้ให้แล้วเมื่อกี้มันกาดนะอาตี2
ให้พลัง 15,000
3แวนเลย เฮ้ยปล่อยเถอะปล่อยเถอะ กูแพ้เนี่ยกูจะแพ้เนี่ยห่า อันนี้คือคนเล่นคนเดียวกับที่เล่นอุลตร้าแมนแล้วก็เล่นแองเจิลนะครับผมเอ้ยเล่นโมบิด้าโมบิด้าคือทางนี้นะครับผมโมบิด้าคือทางนี้นะครับผมคนนี้เล่นโมบิด้านะคนนี้เล่นอุลตร้าแมนนะครับผมเนี่ยคนนี้
42 42
42ใช่ไหม2ไหนนะ โอ้ ไอ้ <laughs> บัตเตอร์เบด
นี่ไงได้ขี่แล้ว
เนี่ยเอาข้างออกข้างโอ้ยเสียงหลงเลยโอ้ย <laughs> ทำ3 3 41เอาดิ2 คีโอ้ยจะละลายแล้วโอ้ย
โปรเทค
ไอ้ห่า ไหนจะไล่อีกไหมฮะไล่อีกไหม
ไม่มีอะให้ไลค์ว่ะ
โอเคโอเค ไม่ได้สบายใจ เออ
23
โอ้
ตี ไอดีออก
อ่ะโอเคดี ปล่อยอยู่แล้ว
30,000มันเถอะ โอเค
อันนี้บอกว่าบัตเตอร์เบดอ่ะให้อากาศหมื่นได้ก็คืออันนี้เป็น23แล้วก็38 2ได้เอ้ยได้หนึ่ง
one two
อู้ ให้ไหน
พลังนี่ขี่นี่
โอ้ ถ้าได้ฮิวแล้วก็เช็ค ไปอีกแล้ว โอเคครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับผม